แม่ตะเคียนเทพก็เทพจริงๆนะคะท่านผู้ชมขึ้นมาก็ให้โชคแล้วนะคะความยาว 15.60 นะคะก็เข้าเต็มๆสำหรับ 06 ค่ะท่านผู้ชม 31 2นะคะตอนนี้เลขที่ยังไม่ออกนะคะก็คือ 15 และ 31 นะคะสำหรับ 06 ก็เข้าเต็มๆสำหรับ 2 ตัวล่างรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมตอนที่นำขึ้นมาจากน้ำนะคะวันที่ 23 พฤษภาคม 68 นะคะก็ชาวบ้านจุดธูปนะคะเซ่นไหว้ได้เลข 415 ก็ตรงกับความยาวของแม่ตะเคียน 15 ท่านผู้ชมนะคะ ก็เต็มๆนะคะสำหรับ 06 ก็ดีใจสำหรับท่านที่ชมคลิปเนาะก็ได้โชคกันไปนะคะก็ดีใจด้วยนะคะตอนนี้ก็เหลือ 15 และ 31 ที่ยังไม่ออกนะท่านผู้ชมแอดมินก็จะพาทุกท่านนะคะขอโชคนะคะลุ้นแนวทางตัวเลขไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวพามาดูตัวเลขนะคะ ตรงนี้นะแอดมินเห็นเลขนะคะ572นะคะ572ท่านผู้ชมลองดูนะคะว่าเห็นตัวเลขอะไรนะคะวันนี้แอดมินก็พาทุกท่านมาที่ แม่ตะเคียนเทพนะคะวัดเทพรักษาวนารามอยู่ที่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะหลังจากที่ได้โชคไปแล้วนะคะวันนี้แอดมินก็พาทุกท่านนะคะ มาดูนะคะแม่ตะเคียนนะคะที่ให้โชคไปก็เข้าเต็มๆสำหรับ167เลขสายสิญจน์ที่หลวงพี่ทำไว้เข้า3ตัวท้าย นะคะลอตเตอรี่ก็ได้โชคกันไปเยอะแยะเลยนะคะหลายท่านก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็06นะคะสำหรับ2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมดูนะคะว่าแม่ตะเคียนเทพแค่ไหนนะคะ มีคนมาจุดธูปไว้ก่อนนะคะ692นะคะเลข3ตัวท้ายออก167และ662ก็เข้า3ตัวท้ายทั้ง2ตัวเลยนะคะแล้วก็2ตัวล่างโอ้โหเทพจริงๆนะคะเลขแม่ตะเคียน เข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชมนะคะเข้าเต็มๆได้โชคได้ชัยกันไปนะ ท่านใดที่มีโชคกับแม่ตะเคียนแอดมินก็ดีใจด้วยคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะคะ ก็ ขอบคุณแม่ตะเคียนนะคะที่ให้โชคพวกเรานะคะ ยังไงเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปดูนะคะว่าหลายท่านขอตัวเลข อะไรบ้างนะคะ เห็นเลขอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเองละกันตั้งจิตตั้งใจขอเอานะคะท่านผู้ชมนะคะแม่ตะเคียนเทพนะคะ โอ้ยท่านผู้ชม วิ ต้นตะเคียนตกมันค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่น้ำมันอยู่ข้างในเต็มเลยนะคะจุดอื่นไม่มีนะคะท่านผู้ชมนะคะจะว่ามาจากฝนก็ไม่ใช่นะคะ นี่ดูแปลกๆนะคะสีออกน้ำตาล นี่เหรอคะที่เขาเรียกตกมันนะคะ หรือต้นตะเคียนตกมันนะท่านผู้ชมนะคะ โอ้ อายุกว่าพันปีนะคะ ที่ชาวบ้านสันนิษฐานกันไว้นะคะ ต้นใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมนะคะ ต้นตะเคียนมีความสมบูรณ์มากนะคะ เจ้าของเขาเห็นต้นตะเคียนนะคะ ตรงปลายนะคะ โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ ก็ไม่คิดว่าต้นจะมีความยาวและใหญ่ขนาดนี้นะคะท่านผู้ชม แต่เจ้าของเขาได้ฝันว่าเห็นทองเต็มตัวนะคะ ท่านก็อยากจะช่วยสร้างวัดจึงนำมาถวายให้กับทางวัดนะคะ ก็นำขึ้นจากน้ำวันที่ 23 นะคะ เมษา 68 นะคะ แล้วก็ได้นำขึ้นมาให้กับทางวัดนะคะ ถวายให้กับทางวัด แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงวันที่ 26 เมษา 68 นะคะท่านผู้ชม ก็ตอนนั้นนะคะมีพระทำบวงสรวงนะคะ แล้วก็ทำตัวเลขไว้ตรงนี้ 167 ก็หลายท่านได้เลข 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่ไป แอดมินก็ดีใจด้วยสำหรับ 167 นะคะ แล้วก็ความยาวแม่ตะเคียน 15.60 ก็เข้า 06 เต็มๆ ได้โชคกันไปนะท่านผู้ชมนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็มาถ่ายเผื่อท่านผู้ชมดูเองนะคะ เห็นตัวเลขไม่ว่าจะเป็นแนวทางไทย ตปท. หรืออะไรนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีนะคะ แอดมินเห็นตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ 572 ก็ตรงกับด้านหลังเลขเดียวกันเลย 572 ท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไร 57 ชัดมากนะคะ 57 ชัดมาก 572 ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ นี่นะคะ ร่องรอยจากการขอโชคนะคะ แป้งเต็มหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ มีคนมาขอโชคกันเยอะมากค่ะ ใครได้โชคบ้างยกมือขึ้น ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย อันนี้ก็จะเป็นชุดจากแม่น้ำหวานเมืองสุรินทร์นะคะ ที่นำมาถวายให้กับแม่ตะเคียนนะคะ รับขวัญแม่ตะเคียนนะคะ วันที่ 26 นะคะ พฤษภานะคะ ทำพิธีบวงสรวงนะคะ หลายท่านอยากจะมาขอโชคก็สามารถเดินทางมาได้ที่วัดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะท่านผู้ชม ถ้าเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะท่านผู้ชม สาธุ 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 โอ้ ใหญ่มากท่านผู้ชม ให้ทุกท่านดูเองนะ ดูตัวเลขเอง ชอบเลขอะไรคะท่านผู้ชม 15.60 นะคะ ไม่ใช่เซนนะคะ เมตรนะคะท่านผู้ชมนะคะ เมตรนะคะ 15.60 เมตรนะคะ 31 ศอกค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เข้าไปเต็มๆสำหรับ 06 นะคะ แม่ตะเคียนเทพ เทพจริงๆนะคะ ขึ้นมาก็ให้โชคแล้วนะคะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ตอนนี้แอดมินก็เริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ